สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพบกับป๊อปปี้เพชรยนต์อีกแล้วนะคะเช่นเคยนะคะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าก็ยังเป็นรถของเพชรยนต์อยู่ดีนะคะ คันนี้นะคะ Suzuki Swift นะคะสีดำค่ะ หนึ่งจุดสอง จี แอล ค่ะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ตัวนี้โดดเด่นโฉบเฉี่ยวมีมิตินะคะเพราะอะไรคะเพราะเขามีชุดแต่งมาให้รอบคันเลยค่ะ เอามาเริ่มในส่วนของด้านหน้ากันเลยนะคะด้านหน้าตรงนี้นะคะไฟนะคะไฟดวงใหญ่มาพร้อมกับหลอดไฟแบบฮาโลเจนนะคะไฟฮาโลเจนตะแกรงด้านหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็น ตะแกรงเส้นแบบนี้นะคะพร้อมโลโก้ซูซูกิตัวใหญ่แบบนี้โดดเด่นมากเลยค่ะ แล้วมาในสเกิร์ตด้านหน้านะคะในส่วนของสเกิร์ตหน้านะคะจะเป็นพลาสติกสีดำเงาค่ะตัดด้วยขอบเส้นสีแดงนะคะถือว่าสวยมากค่ะ ดำแดงเขาของคู่กันอยู่แล้วนะคะ ถือว่าใช้ได้ detail ดีนะคะเป็นรถไซส์มินิที่น่ามองสุดๆเลย ของ Suzuki Swift คันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปในดูในด้านข้างกันต่อเลย ถัดมาในส่วนของด้านข้างนะคะด้านข้างตรงนี้นะคะ เราเริ่มกันที่ไฟเลี้ยวกันก่อนเลยไฟเลี้ยวของน้องจะอยู่ที่แก้มข้างนะคะจะอยู่ตรงแก้มข้างแล้ว detail ที่เขาให้ดูไม่น่าเบื่อนะคะเห็นจุดนูนตรงนี้ไหมคะเห็นเส้นนูนๆตรงนี้ไหมเอ่ย เขาจะมีเส้นนูนตรงนี้นะคะตั้งแต่ไฟหน้าจนถึงไฟท้ายเลยนะคะทำให้น้องคนนี้ดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ถัดมาในส่วนของล้อค่ะตัวนี้ล้อขอบสิบห้านะคะแม็กเปลี่ยนมานะคะพร้อมชุดแต่งแม็กสีดำแดงนะคะเงาวับเลยน็อตสีรูนะคะสวยงามเลยนะคะเส้นสีแดงของเขาจะตรงไปที่ด้านหลังและรอบคันเลยนะคะเดี๋ยวป๊อปพาไปดูด้านหลังกันแล้วนะคะ ไฟท้ายด้านหลังนะคะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะเป็นหลอดไฟแบบ แอล อี ดี โลโก้ซูซูกินะคะมาแล้วค่ะอยู่ตรงนี้กันแล้วและด้านหลังมีมาเพิ่มตรงนี้นะคะมี กล้องถอยให้นะคะมีไฟ ถอยดวงที่สามให้พร้อมกับครีบฉลามอยู่ด้านบนนะคะที่ปัดน้ำฝนพร้อมนะคะ ส่วนที่อยากให้ดูและจุดน่าสนใจของเขาของรถคันนี้นะคะ ชุดแต่งตรงนี้ค่ะ นี่ อย่างที่ป๊อบบอกนะคะเส้นสีแดงเขามีอยู่รอบคันเลยนะคะมาพร้อมท่อสามท่อซึ่งเป็นท่อจริงและท่อหลอกนะคะ ทำให้รถคันนี้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นแม้จะเป็นรถไซส์มินินะคะแต่ดูโฉบเฉี่ยวและดูมีมิติ นะคะ ทำให้เจ้าตัวเนี้ยคนขับขับไปไม่น่าเบื่อเลยผู้หญิงขับดูแซ่บผู้ชายขับก็คือดูเท่แต่ดู soft นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันว่าเขามีอะไรมาให้บ้าง ในส่วนของด้านในตัวรถไปกันเลยค่ะ มาในส่วนของประตูกันก่อนเลยนะคะ ประตูนะคะ ควบคุมกระจกแบบไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับเป็นออโต้นะคะ แล้วตรงนี้จะเป็นที่พับ กระจกข้างนะคะ ที่ปรับกระจกข้าง แล้ว detail ของเขาก็คือจะมีลาย Kevlar สีแดงนะคะ อยู่ตรงนี้ ทำให้รถคันนี้ดูสวยยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นหนัง สีดำขัดเงาเลยนะคะ อ่ะ ต่อมากันเลย ถัดมาในส่วนของพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ เป็นพวงมาลัยสามก้านตัดด้วยขอบโครเมียมสีเงินค่ะ พร้อมโลโก้ซูซูกิอย่างนี้เลย ถือว่าสวยนะคะ ถือว่าสวย ตรงนี้นะคะ เขาจะตัดเป็นเหลี่ยม เพื่อให้เราเข้าออกได้ง่ายนะคะ ลุกนั่งได้สบายไม่เกะกะนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง จะอยู่ตรงนี้นะคะ ถือว่าโอเคค่ะสำหรับตัวพวงมาลัย ไม่ได้ใหญ่ไป นะคะ ไม่ได้ใหญ่ไปไม่เกะกะ ไม่เถอะทะแน่นอน และก็ ทุกคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ รถไซส์มินิเนี่ย ในการเข้าออกถ้าเกิดว่าเออตัวใหญ่แล้วเข้าไปมันจะเกะกะไหมตรงพวงมาลัยเนี่ย ป๊อปสูงร้อยหกสิบเอ็ดนะคะ ความกว้างอยู่อย่างนี้เลย ไม่เกะกะนะคะ สะดวก เดี๋ยวถัดมานะคะ ถัดมาในส่วนของจอควบคุมวิทยุตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นจอควบคุมวิทยุที่เอ่อไม่รองรับบลูทูธนะคะ แต่ว่าก็มี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม มีโหมดต่างๆ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้ที่ตรงนี้นะคะ ส่วนถัดมาตรงนี้จะเป็นที่ชาร์จแบตนะคะ เสียบจุกชาร์จได้ ไหนๆก็มาตรงนี้แล้วดูตรงนี้กันไปเลย ตรงนี้นะคะเป็นที่วางของซึ่งกว้างพอสมควรเลยค่ะ ขอบตัดด้วยขอบสีแดงลาย Kevlar เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้เป็นที่วางแก้วเพราะว่ากว้างนะคะ ถือว่าโอเคเลยสำหรับพื้นที่การใช้สอยของเขานะคะ ถือว่าโอเค นะคะ ถัดมาในส่วนของเกียร์ค่ะ คุ้นเคยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ เกียร์ที่คุ้นเคย ทฤษฎีรถบัมที่ป๊อปชื่นชอบ ยกขาได้เลยนะคะ ตรงนี้มาเป็นเบรกมือค่ะ เบรกมือก็คือทั่วไปเลย ยกนะคะ ตรงนี้วางของได้อีกแหละ คือถ้าเทียบกับเอ่อไซส์ของเขานะคะ ของเจ้ามินิปี สองพันสิบแปด ตัวเนี้ย เอ้ย เจ้า Suzuki Swift ปี สองพันสิบแปด ตัวเนี้ยค่ะ แม้จะเป็นรถไซส์มินินะคะ แต่พื้นที่ใช้สอยภายในของเขาเนี่ย ให้มามากมายเหลือเกินนะคะ ถือว่ากว้าง วางของได้เยอะนะคะ แล้วก็ คือป๊อปชอบอะป๊อปชอบ detail พวงมาลัยของเขา ชอบ ถ้าเปรียบเหมือนผู้หญิงก็คือแต่งหน้ามาครบนะคะ แล้วตัดด้วยขอบโครเมียมสีเงินเนี่ย โครเมียมสีเงินตัวเนี้ย รู้สึกว่ามันมีมิติมากขึ้นและทำให้ตัวเนี้ยดูสปอร์ตมีเสน่ห์ แล้วก็เรียบหรูไปในตัวนะคะ และยิ่งผู้หญิงขับด้วย จะดีมากจริงๆ บอกเลย มาในส่วนของด้านหน้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟฉุกเฉิน แอร์ต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติก สีดำเงานะคะ สีดำเงา ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกมองหลังนะคะ เดิมๆเลย ไฟสว่างนะคะ พื้นที่เพดานด้านบนนะคะ สะอาดเหมือนหาดทรายนะคะ นี่ ให้ดูกันเลย ถัดมาในส่วนของตัวเบาะนะคะ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ ลายตามนี้เลย เหมือนลายกังหันน่ะ นี่ อย่างนี้นะคะ ช่องวางเท้าของอีกฝั่งหนึ่งกว้างนะคะ ไม่ใช่ไม่กว้าง กว้างเลย ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บสัมภาระต่างๆนะคะ และลายสีแดงตรงนี้ตัดขอบมาถึงตรงนี้เลยค่ะ ในส่วนของประตูด้านหลังนะคะ มือจับเปิดประตูจะอยู่ตรงนี้นะคะ ในส่วนของด้านหลังอะเดี๋ยวป๊อปเปิดประตูเลย มาดูกัน ชึบ อึ๊บ อ่า ด้านหลังนี่ ตรงนี้จะเป็นพลาสติกสีดำนะคะ สีดำเงา ทั้งหมด อันนี้จะไม่มีขอบสีแดงนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะรายละเอียดอย่างนี้เลยค่ะปึ๊บเป็นเบาะผ้านะคะ ทุกคนค่ะ เป็นเบาะผ้า มาถึงจุดที่เรารู้สึกว่าตัวเองเซอร์ไพรส์มากกับการที่มีรถไซส์มินิแบบนี้นะคะ แต่จุดเซอร์ไพรส์ของเจ้า Swift ปี สองพันสิบแปด คันนี้ แม้จะมินินะคะ ห้องเก็บสัมภาระของเขาคือจุดเซอร์ไพรส์มาก เดี๋ยวป๊อปพาไปดู นี่มาแล้วนะคะ ห้องเก็บสัมภาระของเจ้า Swift คันนี้นะคะ ถ้าเทียบกับตัวรถแล้วที่เป็นรถไซส์มินินะคะ ถือว่าให้ห้องเก็บสัมภาระมากว้างพอสมควรเลยค่ะ สามารถพับจักรยานใส่ได้ ชุดแคมปิ้งได้ ใดๆต่างๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขนของออกต่างจังหวัดไปเที่ยวเป็นทริปเป็นกลุ่มอย่างเงี้ย เขาให้ห้องเก็บสัมภาระมากว้างพอสมควรนะคะ ถือว่ากว้างเลย นี่ให้ดูรายละเอียดตรงนี้ แล้วก็ความกว้างของเขานะคะ เอาจริงๆ คือป๊อปเข้าไปนอนได้นะ อีหลีเขาไปโค้ดอยู่แน่นอน นี่จะเป็นห้องเก็บเอ่อล้ออะไหล่แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ในส่วนนี้ แล้วก็จะให้ดูความละเอียดตรงนี้ เมื่อกี้ติดพริตตี้มาด้วย <laughs> นี่ค่ะน็อตเดิมนะคะน็อตเดิม จุด mark ครบนะคะ ละเอียดนะคะ ตามนี้เลยจื เห็นอะไรแดงๆด้านข้างไหมคะ อะไรแดงๆด้านข้าง ตัวเดียวกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวด้านข้าง เอาตัวตรงนี้ก่อน ด้านหน้านี้ก่อน นี่ค่ะ รายละเอียดตรงนี้นะคะ เงาวับเลย ชึบ โอเค เนี่ยแหละค่ะ เป็นจุดที่เรารู้สึกว่ามันคุ้ม มันคุ้มตั้งแต่ชุดแต่งรอบคันแล้ว แล้วก็เข้าไปในตัวรถในส่วนของพวงมาลัย หรือว่าการฟังก์ชันต่างๆของเขา และพื้นที่การใช้งานของเขาอ่ะ ไม่ได้มินิตามไซส์ ด้านนอกเลยนะคะ พื้นที่ให้มากว้างมาก พอสมควร การอำนวยความสะดวกในส่วนต่างๆของตัวรถ ถือว่าโอเคมากค่ะ แล้วมาพร้อมกับห้องเก็บสัมภาระที่กว้างประมาณนี้ขนาดนี้สำหรับตัวไซส์รถแล้วนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งอีกรอบคันนะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากกับการที่จะมีตัวนี้ไว้ในครอบครองและใช้สอยมันนะคะ เอาละค่ะทุกคนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิว รถเจ้า Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันสิบแปด สีดำคันนี้นะคะ จากที่ป๊อปรีวิวไปนะคะ ในเบื้องต้นทั้งภายในและภายนอกนะคะ เป็นยังไงกันบ้างสนใจกันไหม หรือว่ามี detail ส่วนไหนที่แบบรู้สึกว่าเอ๊ะสะดุดตาหรือเปล่า หรือว่ายังไม่ครอบคลุมหรือเปล่า คอมเมนต์กันมาได้นะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปจะเป็นตัวไหน เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะ ส่วนราคา ในส่วนของราคาค่าตัวของน้องซูซูกิคันนี้นะคะ ราคาค่าตัวค่าสินสอดของน้องอยู่แค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสบายๆเลยค่ะ หกพัน นิดๆเท่านั้นเองนะคะ ส่วนเลขไมล์ระยะการเดินทางค่ะ ของเจ้าตัวนี้อยู่ที่ แปดหมื่น เท่านั้นค่ะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆในการที่จะมีเจ้าซูซูกิคันนี้ไปใช้งาน แล้วก็อยู่ในความดูแล นะคะ ใช้งานสะดวกฟังก์ชันมีให้ครบพอสมควรนะคะ พื้นที่การใช้สอยถือว่าโอเคเลยนะคะ ยังไงถ้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อป๊อปเข้ามาได้นะคะ ที่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หก สอง สี่ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆป๊อปจะแปะไว้ให้ในด้านล่างตรงนี้นะคะ ยังไงก็จบคลิปนี้แล้วนะคะ ต้องขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่ดูจนจบนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ป๊อปด้วยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองคุณภาพเกรด A นะคะ คิดถึงเพชรยนต์และก็คิดถึงเซลล์ป๊อปปี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ